โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2568 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ภายใต้การบริหารงานโดยนายบุญเลิศ ทัดเทียม ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2481 มีพื้นที่ 30 ไร่ พื้นที่เขตบริการประกอบด้วย หมู่ที่ 3 บ้านหนองใหญ่ หมู่ที่ 9 บ้านเนินมะขาม และหมู่ที่ 13 บ้านหนองไฮ โรงเรียนอยู่ในเขตบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลผักขะ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 54 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่ 1 มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่เห็นถึงความสำคัญและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศตลอดมา พระมหากษัตริย์ของไทยได้ทรงครองแผ่นดิน โดยทศพิธราชธรรม ได้ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนได้ ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความเจริญมั่นคงก้าวหน้าในด้านต่างๆ ทางโรงเรียนได้จัดนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ทุกห้องเรียน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้จัดและเข้าร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เพื่อเทิดทูนและเผยแพร่ พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในฐานะพระมิ่งแม่แห่งชาติ ในวันที่ 6 สิงหาคม 2567 ข้อที่ 2 มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในสถานศึกษา ได้จัดทำป้ายนิเทศค่านิยม 12 ประการ และกล่าวค่านิยมหลัก 12 ประการ เพื่อการปลูกจิตสำนึก รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความกตัญญู ความอดทน ซื่อสัตย์ เสียสละรักษาวัฒนธรรม มีระเบียบวินัย มีสติ มีความเข้มแข็ง ให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เน้นการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน จนเกิดเป็นพฤติกรรมที่ยั่งยืน ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัย ข้อที่ 1 มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นบุคลากรดูแลรับผิดชอบเฉพาะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการกำหนดนโยบายความปลอดภัย ติดประกาศในสถานศึกษาและเผยแพร่ทางเพจ Facebook ของโรงเรียน ข้อ 2 มีแผนงานและงบประมาณ ดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยกำหนดไว้ในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม และป้องกันความปลอดภัยของนักเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นต้น ข้อที่ 3 มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นบุคลากรดูแลรับผิดชอบเฉพาะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้อที่ 4 มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้อที่ 5 มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โรงเรียนได้กำหนดและดำเนินงานตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา คู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา คู่มือการจัดการโรงเรียนรับมือโควิด-19 เป็นต้น ข้อที่ 6 บุคลากรทุกระดับเช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด บุคลากรในโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ทุกคนได้มีการอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัย ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ข้อที่ 7 มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผักขะ ได้อบรมให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา ข้อที่ 8 มีโครงการหรือการดำเนินงานเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โดยกำหนดกิจกรรมการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยภายในโรงเรียนได้แก่ การลดปริมาณและการใช้ประโยชน์จากขยะ เพื่อการป้องกันอุบัติเหตุ พฤติกรรมอนามัยการทิ้งการคัดแยกขยะ และกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ เป็นต้น ข้อที่ 9 มีการดูแลสำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาเช่น อาคารเรียน โรงอาหารห้องปฏิบัติการ สนามเด็กเล่น ตู้น้ำดื่ม โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 10 มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีดเครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน และมีการบันทึกสภาพของเครื่องมือ ข้อที่ 11 มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีการติดตั้งดีไวซ์ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและตรวจสอบให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีระบบป้องกันไฟฟ้ารั่วโดยการติดตั้งสายดิน ข้อ 12 มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและบำรุงรักษาที่ชัดเจน สถานศึกษา รวมทั้งการตรวจสอบ และการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยอย่างครบถ้วน ครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา ข้อที่ 13 แผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยกำหนดอยู่ในแนวทางการแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย แผนรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้านอัคคีภัย เป็นต้น ข้อที่ 14 มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีข้าราชการครูและบุคลากรมีจำนวน 5 คน ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษาทุกคน คิดเป็น100% โดยวิทยากรหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว ข้อที่ 15 มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี ข้อที่ 16 มีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา และมีการดำเนินการ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีการจัดทำแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา และดำเนินการตามคู่มือแผนเผชิญเหตุเพื่อความปลอดภัยสถานศึกษา และมีการฝึกซ้อม ประเมินผล นำผลประเมินมาปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 17 มีห้องและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ห้องพยาบาล 1 ห้องอยู่ที่ไม่ลับตา ดีไวของใช้สะอาดสภาพดี มียาเวชภัณฑ์และวัสดุดีไว้ที่จำเป็นจัดเก็บเป็นระเบียบมีป้ายบอกชื่ออย่างชัดเจน และยาไม่หมดอายุ ข้อที่ 18 มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมทำความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน การสำรวจและป้องกันโรคติดต่อที่เกิดจากยุง กิจกรรมสนับสนุนการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ ข้อที่ 19 มีห้องส้วมที่ถ่ายอุจจาระ ที่ถ่ายปัสสาวะ และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิงที่พอเพียง จำนวนห้องน้ำนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีการจัดห้องส้วมแยกชายหญิง และมีอ่างล้างมือจำนวนเพียงพอต่อนักเรียน ข้อที่ 20 มีการจัดการน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะและพอเพียง เพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม มีอ่างล้างมือพร้อมน้ำยาล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และก่อนขึ้นชั้นเรียนเพื่อความสะอาดและปลอดภัย ข้อที่ 21 มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ เช่น ระบบแสงสว่างระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียงเป็นต้น การจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมต่อบุคลากรและถูกสุขลักษณะ เช่น ความสะอาดมีจำนวนเพียงพอต่อบุคลากรและนักเรียน ข้อที่ 22 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่างและระบบระบายอากาศระดับความดังของเสียง เป็นต้น ข้อที่ 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบสาธิตการทดลองเคมีทางวิทยาศาสตร์ ข้อที่ 24 มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์นักเรียนนักศึกษา และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 25 มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ข้อที่ 26 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน นักศึกษาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสม การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น เข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ร่วมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ข้อที่ 27 มีหนังสือตำราหรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร ข้อที่ 28 มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจรการสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน นักศึกษาใบอนุญาตขับรถ เป็นต้น สำหรับนักเรียน นักศึกษา ในสถานศึกษา มาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน ทุกเช้า และในช่วงเย็นกลับบ้านจะมีครูเวรประจำวัน และครูจราจรคอยรับส่งนักเรียน จัดระบบจราจรของนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่ออำนวยความสะดวกและป้องกันอันตรายจากอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนและผู้ปกครอง มีการจัดอบรมโดยได้เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรวัฒนานครมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่และโรงเรียนใกล้เคียง ข้อที่ 29 มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้ความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ช่วยกันซ่อมแซมและทาสีเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นให้แข็งแรงปลอดภัยและสวยงาม การลงนามข้อตกลง ร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ข้อที่ 30 มีการจัดตั้งชมรมและจัดตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ขอขอบคุณ คณะกรรมการตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2568 ทุกท่าน